สวัสดีตอนเช้าครับกับเหน่งเทียนหลงเหลา ก็เมื่อวานเพิ่งทำง่ามไทยนะฮะเสร็จ หลังจากที่จบการแข่งขันของ ลุงเขตนะที่ว่าให้ทำง่ามไทยก็เลยติดใจเลยตั้งใจว่าอยากทำง่ามไทยอีกสักตัวนะง่ามไทยที่เอาไปแข่งกับที่ลุงเขตก็คือตัวนี้ อันนี้ไม่ได้บรรจุกระสุนนะไม่มีบรรจุกระสุนพอเราใช้แล้วง่ามไทยก็ยิงดีนะ ก็เลยลองอยากทำอีกสักตัวหนึ่งไหนๆก็ยังมีอุปกรณ์เหลืออยู่นะฮะก็เลยทำง่ามไทยตัวนี้ขึ้นมาวันนี้ก็เลยมาดูชัดๆเมื่อวานถ่ายแล้วก็เอามาโพสให้ดูแต่มันไม่ค่อยชัดวันนี้ให้ดูชัดๆนี่ก็คือง่ามไทยตัวนี้ทรงเดียวกัน แต่อาจจะมีดัดแปลงบ้างเล็กน้อยนะเรื่องของความโค้งความเว้าการรับที่อุ้งมือตรงนี้ เห็นไหมฮะอันนี้ก็จะเข้าร่องมือมันสามารถรับเข้ามาตรงนี้พอดี นะครับ ก็ใช้ ของที่เหลืออยู่มานั่งทำ เล่นๆนะครับแล้วก็ แนะนำใครอยากจะใช้หมุดอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถใช้หมุดจากตรงนี้ได้ตรงนี้ที่เราเห็นหมุดเล็กๆอันนี้น่าจะเป็นหมุดทองแดงที่อยู่ในสายไฟพอดีมีช่างเข้ามาทำ เดินสายไฟ นะครับเราก็เห็นเส้นมันใหญ่ไปงั้นเลยขอตัดมาหน่อยหนึ่ง แล้วก็มาเจาะใส่หมุดเรียงเลย นะก็ เป็นการ DIY นะ DIY ไอ้พวกนี้ก็คือเป็นลายที่เหลือนะแต่ตอนออกแบบเนี่ยมันจะยากตรงที่ว่าเราจะใช้สีอะไร นะครับเราก็นั่งจินตนาการวาดแบบไล่สีเอาว่าข้างหน้าจะเป็นสีนี้ลองลงมาเป็นสีอะไรแล้วก็มีสีอะไรแซมดีนะครับ เราออกแบบมาให้มันเป็นแบบนี้น่าจะเป็นง่ามไทย ส่วนใหญ่ง่ามไทยก็จะเป็นไม้กับเขาควายอ่ะมันก็จะไม่ค่อยมีลายเท่าไหร่นะอันนี้ก็เป็นลายที่แบบหวานแหววเลยทีนี้ มีสีสันของมัน ด้านหลังเนี่ยจะเป็นตัวอะคริลิกที่เป็นเขาเรียกว่าหินอ่อนลายหินอ่อนกับด้านหน้า ผมเจตนาให้เป็นแบบนี้ไม่งั้นมันก็จะดำด้วนๆแบบนี้ นะฮะแล้วก็ต้องการให้มันเป็นลายหินอ่อน นะครับ แต่อย่างที่บอกนะตัวนี้ เมื่อกี้ลองยิงนัดแรกเลย นัดแรกเข้าเป้าเลยโอเคเลยเพราะเราตัดหัวง่ามมา10 เซน นะครับส่วนหัวง่ามเนี่ยไปหาซื้อที่คุณรันได้นะ เป็นหัวมัดนะหัวมัดแบบที่ไม่ได้เป็นเกลียวตัวหนึ่งรู้สึกจะ50 บาทนะครับก็ไปหาซื้อได้ความกว้างตรงนี้อยู่ที่ประมาณ 14.9 มิล 14.9 มิลนะครับ แล้วผมก็ปรับองศา นะครับปรับองศา ประมาณสัก10 องศาเพราะเวลายิงง่ามไทยเนี่ยเราไม่ได้ยิงในลักษณะที่ตั้งฉาก อาจจะงุ้มไปนิดนึงอาจจะงุ้มไปนิดนึง พองุ้มไปนิดนึงเนี่ยถ้าเรา สมมุติว่าถ้าเราไม่งุ้มไม่ทำองศา สังเกตนะเวลายิงผมจะทำไงดีมันจะเป็นอย่างลักษณะเนี้ยเวลาเรางุ้มมันจะหัก นะยางมันจะหักอย่างนี้พอเราทำองศาปุ๊บมันก็จะตรง เราลงไปแต่ถ้าเกิดไม่งุ้มเนี่ยเรามันจะหักลักษณะแบบนี้ นะครับพอเรา ปรับองศาหน่อยมันจะตรงมันก็เลยจะง่าย นะครับแต่ตัวนี้อย่างที่บอกมันบรรจุกระสุน บรรจุลูกได้ทั้งหมด50ลูก นะครับ จริงๆแล้วผมทำตัวบรรจุกระสุนไว้ตอนนี้ทั้งหมด นับอยู่ประมาณ 7-8 ตัว 7-8 ตัวอยู่ที่ผมเนี่ย5 7 ตัวอยู่ที่ผม5อยู่ที่ตะแดดเนี่ย2นะครับ2ก็จะมีมังกี้คิงกับตัวแข่ง นะครับ บรรจุกระสุนวิธีเอากระสุนออกอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ ดึงออกแค่นี้ เห็นไหมครับ มันก็จะไหลมาอย่างเงี้ยเรื่อยๆเวลายิงเสร็จมันก็จะไหลออกมาเห็นไหมฮะ นี่คือวิธีเอากระสุนออก แค่นี้เองนะฮะ ง่ายๆมันก็จะไหลมาเรื่อยๆใช้แม่เหล็กกลมเคยบอกไปแล้วนะฮะแม่เหล็กกลมแม่เหล็กแรงสูงแบบกลมจะมีความกว้างของแม่เหล็กจะอยู่ที่ประมาณสัก4 มิล3 มิล4 มิลก็ได้นะใส่อยู่ประมาณ 3-4 ตัวเพื่อให้มันมีความแรงนะครับนะมันติดอยู่อย่างเงี้ย เนื่องจากพื้นที่มันบางมันก็เลยโผล่มาตรงนี้ผมก็เลยเจตนาให้มันทำอยู่อย่างนี้ นะครับอันนี้ก็คือตัวหนึ่งในประเภทง่ามไทยตัวแรกของโลกเลยที่มีบรรจุกระสุนได้ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อ โอเคไม่หล่นละ อีกตัวหนึ่งที่เราทำก็คือบรรจุกระสุนเหมือนกันก็คือตัวนี้ เห็นไหมฮะอันนี้จะเป็นง่ามเหล็กนะสามกษัตริย์ใครยังไม่เคยเห็นก็ดูซะ สามกษัตริย์ก็คือผมหมายถึงว่ามันมีทั้งทองแดงทองเหลืองแล้วก็อลูมิเนียมแต่ปัดเงาเป็นสแตนเลส นะ เป็นสไตล์ของ TTF แต่ TTF ตัวนี้ก็จะมีการปรับองศาตรงนี้เวลาดึง สามเหลี่ยมขึ้นมาปุ๊บมันจะดึง ให้มันเป็นแนวยางจะไม่มีการล้างแบบนี้ไม่มีการล้างแบบนี้มันจะวิ่งเป็นแบบนี้ นะฮะมันก็จะเล็งง่ายนะครับ คือผมมองว่าหลังจากทำหลายๆตัวเนี่ย ถ้าในกรณีถ้าแนวยางมันเป็นลักษณะนี้ควรจะมี slope มันจะยางจะไม่หักแล้วมันจะเล็งง่ายมากนะครับนี่ก็คือตัวหนึ่งตัวที่สองแล้วกันนะตีเป็นตัวที่สองนี่คือตัวที่หนึ่งที่โหลดกระสุนได้นี่คือตัวที่สองที่โหลดกระสุนได้แต่ตัวเนี้ยโหลดกระสุนเนี่ยมันจะออกทางหน้าทางหัวเห็นไหมฮะทางหัวตรงนี้ดึงออกมาทางหัวตรงนี้เห็นไหมฮะเอาช้าๆนะ ดึงออกมาปุ๊บเห็นไหมเอาทางหัว ลูกต่อไปก็จะติดมา เห็นไหมฮะใส่ก็ใส่ข้างหน้าตัวนี้ก็จุได้ประมาณเกือบ39 40 นัดตัวนี้นะฮะตัวนี้ เผื่อใครจะมีไอเดียอยากจะไปทำนะก็ลองไปทำ นะครับอันนี้ก็จะเป็นโลหะตัวนี้เป็นตัวที่ยากที่สุด เพราะเนื้อเหล็กมันแข็งแข็งมากนะฮะแล้วก็ต้องตะไบ นะครับ อีกตัวหนึ่ง นะครับเป็นตัวแรกของการโหลดกระสุน ที่ทำขึ้นมาคือตัว Monkey Queen ที่ผมเรียก Monkey Queen นะครับ เห็นไหมฮะ ก๊อปปี้แบบทุกอย่างมาแบบไซส์เนี่ยเท่ากับ Monkey Queen หัวง่ามกว้าง 12 เซน นะบรรจุกระสุนตัวนี้ได้ทั้งหมด 50 นัด เราก็จะอยู่ตรงนี้อยู่ข้างหน้าตรงนี้ ดึงกระสุนขึ้นมาอยู่ข้างหน้าดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาอยู่ข้างหน้า นะครับผมทำตัวนี้ไม่2ตัว อีกตัวนึงอยู่ที่ตาแดกนะครับ นะอันนั้นเป็นสีม่วงหัวง่ามกว้าง 10 เซน นะครับจับกระชับ นี่ก็คือตัวโหลดกระสุนอีกหนึ่งตัวนะครับรูปทรง วันนี้คงไม่ได้ยิงให้ดูเพราะเช้าเกินไปยิงแล้วเดี๋ยวชาวบ้านเขาจะเดือดร้อนเสียงมันจะดัง ส่วนตัวนี้ เป็นตัวแข่งที่ทำขึ้นมาก็จากเศษวัสดุที่เหลือใช้แหละ นะเพราะว่ามันใกล้ๆจะหมดแล้วก็เลยลองดูอยากลองมานานแล้ว ก็ทำก่อนตัวนี้ก็คือตัวนี้ ตัวนี้อ้วนใหญ่เหมือนขนมชั้นน่ากินสีสัน นะเราก็จะดูสีเรามีสีอะไรบ้างเราก็เลือกสีเท่าที่เรามีอยู่นะฮะนะก็ตัวนี้ก็จะเป็นทั้งสีส้มสีขาวทีนี้เราก็ต้องออกแบบไอเดีย เราจะวางแนวตั้งดีหรือจะวางแนวข้างถ้าวางแนวข้างจะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบนี้ลายจะเป็นแบบนี้นะครับ งั้นเปลี่ยนใหม่ การวางแนวตั้ง เราจะหา แนวตั้งฉากของด้านบนเนี่ยการวัดหัวง่ามมันค่อนข้างจะยากเพราะเราต้องมานั่งวัดนั่งเล็งแล้วนั่งขัด ผมก็เลยใช้ตัวนี้แทน คือวางแนวขวาง วางแนวขวางไล่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นบนสุดกับล่างสุดมันจะเป็นแนวขนานพอดีแล้วการวางหัวง่ามมันก็เลยจะง่ายแล้วหัวง่ามตัวนี้เราทำขึ้นมาเองนะจากตัวสเลดนะฮะไปจ้างช่างเขาเชื่อมนะโดยเจาะรูตามไซส์ขนาดที่เราต้องการแล้วเรามาแต่ง แล้วก็มาทำตัวนี้ ตัวนี้สามารถบรรจุกระสุนอยู่ข้างใต้ล่างเอามาตั้งก็ได้ วางขึ้นมายิงก็ได้ บรรจุกระสุนได้ทั้งหมด190นัด ยิงเพลินเลยนะฮะแล้วก็จับพอดีกระชับ จะดูอ้วนหน่อยไม่สามารถพกพาไปได้ก็คือต้องตั้งอยู่กับที่แล้วก็เอาไว้ซ้อมยิงที่ร้านนะฮะ ไม่ต้องมีที่แขวนตัวนี้ดีมากไม่ต้องมีที่แขวนตั้งได้เลย ยิงเสร็จตั้งได้เลย นะเวลากินเหล้าก็ไปเคาะเป็นอะไรนะ ตัวให้จังหวะได้ นะเสียงดังมาก ตัวนี้ก็ยิงดียิงดีมาก นะครับเพราะว่าผมก็ทำ slope ไว้เหมือนกันเห็นไหม slope เราจะมี slope อยู่ เห็นไหมฮะ เวลาเราดึงยาง นะครับ แต่ตัวนี้จริงๆ slope มีไม่มีไม่ได้สำคัญเท่าไหร่เพราะเรายิงเป็นแนวตั้งฉากอยู่แล้วเราไม่ได้หักบิดเข้าไปข้างหน้าแต่ก็ทำเผื่อไว้เผื่อไว้ เผื่อไว้ถ้าเราต้องงุ้มต้องอะไรนะฮะก็เผื่อไว้ ไม่ให้แนวยางมันหัก ลักษณะแบบนี้เท่านั้นเอง นะให้มันจะได้ตรง นะครับส่วนอีกตัวก็จะเป็นตัวนี้วันนี้ไม่ได้เอามาก็คือจะเป็นตัว Sideway เนี่ยคอมันจะคอดแบบนี้เป็น Sideway เหมือนกันแต่ว่าเป็น Sideway ตัวอะคริลิกคอมันจะเล็กมากงั้นเราต้องเอาแค่ลูกกระสุนผ่านได้ลูกเหล็กผ่านตรงกลางได้งั้นคอมันจะเล็กนิดนึงก็จุตอนนั้นจะจุได้หมด39นัด แต่เป็นหัวมัดเป็น Sideway หัวมัดเขาทำหัวหนีบเขาทำเป็น TTF OTT เราทำหัวมัดซะเลย นะ นั่นก็อีกตัวหนึ่งที่อยู่กับผมก็ทั้งหมด5ตัวพอแล้วสำหรับ ง่ามที่บรรจุกระสุนนะฮะ วิธีทำลูกกระสุนอย่างที่บอกนะฮะก็ออกแบบและดีไซน์ช่องทำทีละส่วนทำทีละส่วนขึ้นมาไล่ทีละส่วนขึ้นมานะครับตอนเมื่อคืนมีไอเดียว่าเอ้ยถ้าเรา เอาไม้อะ หาซื้อไม้แล้วมาทำง่ามไทยบ้างไหม ยังไม่เคยทำงานไม้เลยเพราะหาซื้อไม้มันเราไม่ใช่ช่างไม้เราหาซื้อไม้ไม่ได้ไง นะฮะ ก็ มีไอเดียว่าเอ้ยถ้าเราทำไม้โหลกระสุนนะ มันก็น่าจะดีนะน่าจะ work นะ อยากจะลองทำดูเหมือนกันนะ แต่ก็มานั่งคิดทีให้พอเถอะมันเยอะแล้วไม่มีที่แขวนแล้วนะเดี๋ยวจะมีอีก3ตัวที่กำลังจะมาที่ให้ช่างหนุ่ยกับ ช่างไอทิ ช่วยตัดช่วยอะไรให้แล้วเดี๋ยวผมจะมานั่งแต่งเองตามแบบที่ต้องการ นะอีก3ตัวเดี๋ยวก็จะมาจะไม่มีตอนนี้ไม่มีที่แขวนละเต็ม ล้นละ สาเหตุที่ล้นเพราะว่าที่แขวนที่เราทำเนี่ยมันทำสำหรับง่าม8เซน ง่ามที่หัวง่าม8เซนซึ่งเป็นง่ามจีนที่สมัยก่อนเราซื้อมาสะสม แล้วมันก็จะวางเรีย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 ง มันจะวางเรียงติดๆอย่างนี้เลย นะครับหัวชนหัวพอตอนนี้เราใช้ง่าม10เซนปุ๊บเราต้องเว้นช่วงว่าง ของช่องที่เราจะเสียบขยับขึ้นไป เพื่อไม่ให้มันชนกัน นะทีนี้ก็เกิดปัญหาคือชั้นนึงเคยวางได้5ตัวมันก็เลยเหลือ3ตัวพอ3ตัวทำไงผมก็เลยต้องเอาอีกข้างหนึ่งไปทำตรงนี้ขึ้นมาแขวน ตรงกลางให้มันเป็นสลับกันก็ได้5ตัวขนาดสลับกันยังตอนนี้ก็ยังแน่นเลยแน่นแน่นมากแน่นหมดแล้ว นะ ก็2แผงเต็มไปหมดแล้ว นะครับก็เอามาเป็นไอเดียให้ดูนะครับใครยังไม่เคยเล่นง่ามไทยก็ลองดูนะสนุกนะสนุก ง่ามไทยสนุก ยิงโอเคจับง่าย จับง่ายจับแค่นี้ ยิงโอเค นะยืด อันนี้จะเป็นยางของคุณรันยูซุป นะตอนนี้ปรับความขยายขึ้นมาอีกประมาณเซนครึ่งจากสูตรที่เราเคยใช้19 12 150เป็น19 12 165ก็โอเคนุ่มขึ้นยืดได้จริงๆแต่จะให้ดีน่าจะเป็นสัก19 12 160น่าจะแรงขึ้นนะครับแต่ อย่างตัวนี้ก็19 12 150ตึงมากแค่นี้ยืดได้หน่อยเดียวแต่ก็แรงนะแรงมากยูซุปแรงมาก แต่ว่าถ้าเราตึงเกินไปมันก็จะยิงได้จำนวนลูกน้อยลง นะถ้ายืดได้หน่อยนึงจำนวนลูกที่เรายิงก็จะมากขึ้น เท่านั้นเองมันไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็เอาไว้เป็นไอเดียนะครับสำหรับใครที่ อยากจะทดลองทำเอง นะลองทำเองแล้วมันมีความสุขลองทำดูนะครับ นะฮะ สวัสดีครับสออสครับ50นัดตัวนี้จริงๆมันใส่ได้ถึงหมด52นัดแต่พอ52นัดมันตันพอมันเต็มปุ๊บพอเราดึงลูกที่1ได้ลูก2ได้เพราะมันอยู่ตรงท่อพอดี ไอ้ลูกที่3ที่จะออกมา ไม่ออกครับมันถูกอัดแน่นเลย อัดแน่นรู้เขย่าให้ตายก็ไม่ออกต้องเอาเหล็กเขี่ยเขี่ยเขี่ยเขาเขี่ยออกมาปุ๊บออกมาได้ปุ๊บทีนี้เราบอกงั้น50พอ 50ปุ๊บเท่ากับมันอยู่ข้างในตรงนี้48มันจะมีช่องว่างให้มันกลิ้งตัว พอมันมีช่องว่างกลิ้งตัวพอตัวออกไปออกมาปุ๊บนะตัวลูกต่อไปก็จะไหลได้ง่ายๆเลย งั้น52ลูกก็ไม่ work ละ นะครับเนี่ยเห็นไหมฮะไหลมาละ เนี่ย เอาลงดีกว่าอย่างเงี้ยว่างๆนะ แค่นี้ติดละเห็นไหมฮะ เพราะจังหวะที่เรายิงเนี่ยเราไม่ต้องนั่งเขย่าครับสมมติเป็นอย่างเงี้ยแล้วเรายิงเราต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับพอยิงเสร็จมือเราลงมันติดขึ้นมาแล้ว เห็นไหมแล้วสะบัดไม่หลุดด้วย ยิงไปเถอะไม่หลุดหรอกนะฮะ ก็เป็นไอเดียครับเป็นตอนนี้ก็เป็นโลโก้ของผมไปแล้วนะ เกี่ยวกับง่ามที่สามารถบรรจุกระสุนได้ไม่ได้เป็นแมกกาซีน นะครับเป็นโลโก้ของผมแล้ว ไม่ได้ซื้อครับต้องทำเองเห็นไหมคว่ำปึ๊บขึ้นมาแล้วเห็นไหมฮะ ง่ายๆหาซื้อแม่เหล็กไม่แพงนะครับดูนะครับวางเห็นไหมขึ้นมาแล้ว อีกทีนะชัดๆ เห็นไหมฮะ เอา ติดขึ้นมาแล้วไปหาซื้อเอา เข้าไปในเว็บแล้วไปพิมพ์คำว่าแม่เหล็กแรงสูงมันจะมีแบบให้เลือกเยอะเอาแม่เหล็กกลมๆเล็กๆงั้นเขามีแบ่งขาย กี่ชิ้นกี่ชิ้นของเขานะไม่แพงไม่แพงพอดีมีเพื่อนสมาชิกตอนนั้นเขา สอบถามผม นะครับแล้วผมก็แล้วเขาก็ลองไปหา นะผมบอกต้องใช้แม่เหล็กกลมๆแบบนี้แบบนี้แกก็ไปหาจนเจอแล้วแกก็ ซื้อมาให้ผม นะจริงๆผมฝากแกซื้อแหละแต่นี้แกแบบแกไม่คิดตังค์แกก็มาหาผมนะแต่เป็นเพื่อนสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยไม่เคยเปิดเผยตัวนะฮะเขาสนใจตอนนั้นพอผมทำตัวที่เป็นตัวอะไรอะกลไกแบบไม่ใช่กลไกเลยเป็นเหมือนที่ยิงธนูเพราะว่าผมเจ็บนิ้วไง สวัสดีครับคุณเลิศ เจ็บนิ้วมากตอนนั้นตอนเล่นใหม่ๆผมก็เลยทำตัวล็อกยิงดัดแปลงแกเห็นแล้วแกชอบเพราะแกก็เจ็บนิ้วเหมือนกันแกก็เลยมาขอข้อมูลผมขอวิธีการทำหนังรองอะไรต่างๆแล้วก็ได้ให้ไปนะเพราะว่าถ้าไปซื้อหนังรองตัวนั้นมันแพงหนังรองที่มันจะมีตัวเชือก อยู่ตรงเนี้ยผมก็นั่งเย็บนั่งทำแล้วก็ติดแม่เหล็กอะไรเงี้ย นั่งดัดแปลงเองทำเองแล้วก็ยิงก็สนุกดี นะแกก็มาเลยขอข้อมูลผม แล้วก็แกก็เลยซื้อมาฝากผม แม่เหล็ก2ขนาด3มิลอัน4มิลอันแต่ว่าอันเป็นแบนนะเป็นแบนความหนาของมันแค่ประมาณสัก1มิล1มิลเพราะฉะนั้นถ้าเราจะให้มันดูดแรง ใส่สัก3หรือ4ตัวจะดูดแรงมากนะครับ3 4ตัวอย่างถ้าเป็นตัวนี้ แป๊บหนึ่ง ตัวนี้จะไม่เห็นแม่เหล็กเลย นะฮะเพราะว่าผมเอาตัวแผ่นอะคริลิกปิดไว้เพื่อไม่ให้มีใครเห็นเลย นะงั้นตัวนี้มันต้องเลยต้องใช้แม่เหล็กถึง4ตัวมันถึงจะมีความแรงเพราะมันมีความหนาของอะคริลิกกันอยู่ นะครับส่วนตัวพวกนี้ ผมปล่อยให้เห็นแม่เหล็กเลย มันจะได้แรงขึ้น นะปล่อยอย่างนี้เลย แต่นี้มันดูดกับเหล็กเพียวๆมันเลยแรง นะผมก็เลยงั้นเราไม่ต้องมากั้นแล้วเพราะกั้นเนี่ยมันทำยากมันต้องโอ้โหกว่าจะค่อยๆเจียทีนี้ทีนี้ทีนี้ ให้มันบางที่สุดเพื่อให้มันมีแรงดูดที่ดีที่สุดต้องค่อยๆเจียอย่างเงี้ยไม่ต้องมีละ เห็นไหมฮะไม่ต้องมีละ ไหลมาปุ๊บติดปั๊บเลยนะฮะ เห็นไหมฮะแล้วไม่มีหล่นสะบัดให้ตายก็ไม่หล่น ลองไปทำดูนะเผื่อใครจะเกิดไอเดียนะฮะไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับไม่สงวนลิขสิทธิ์เห็นไหมฮะติดหมด ยิงเพลินบรรจุมันแบบโหผมเล่น อยู่ที่ร้านก็คือบรรจุลูกให้เต็มให้หมดทุกอัน จากนั้นก็หยิบมันยิงทีละอัน หมดเสร็จก็เปลี่ยนอันใหม่โดยที่ไม่ต้องเอาถาดลูกมาวางแล้วยิงเพลินบางทีลูกค้าก็งงนะมันเอาที่ไหนยิงวะ <laughs> เอาลูกที่ไหนว่ายิงมันยิงได้ตลอดเลยนะยิงได้ไม่หยุดเลยนะฮะเขาไม่รู้ไง นะครับก็สนุกดี ถ้าสมมติว่าพวกสายล่าจะไปพกไปไหนก็ไม่ต้องหิ้วลูกเหล็กนะอันเนี้ยตัวเดียวเลย ถ้าคิดว่าพอนะแต่ถ้าตัวนี้พอแน่แต่หิ้วไม่ไหวหรอก เพราะถ้าใส่ลูกเหล็กเสร็จหนักประมาณ800กว่ากรัมลูกเหล็กประมาณ190นัดตีไป200นัดแล้วกันลูกเหล็ก1โลจะมีประมาณ400เศษ400ลูกเศษงั้นถ้า190ก็ประมาณ เกือบ500กรัม400กว่ากรัมบวกกับไอ้ตัวนี้448กรัมตัวเปล่าๆนะ เพราะมันหนักหัวสเลด หัวสเลดนี่เกือบ200กรัมแล้วสเลดอย่างดีเลย พอดีผมมีเศษสเลดเหลืออยู่ นะครับ ก็เป็นดีไซน์ที่หนึ่งเดียวในโลกทั้งหมดเพราะไม่ได้ทำให้ใครไม่ได้ทำขายทำใช้เอง นะลองทำดูครับไม่ยากครับเพราะว่าถ้าเกิดเราบอกว่า เราคิดเริ่มต้นคือทำไม่ได้มันก็คือไม่ได้ถ้าบอกเราทำได้ก็ลองทำดูแต่ทำไม่ได้ซื้อเขาคุ้ม ซื้อเขาง่ายกว่า นะได้ของที่ ออกแบบมาทุกอย่างมันโอเคถ้าเราทำเองมันมีโอกาสพลาดอ่ะอย่างเงี้ยถ้าเราทำพลาดคือเสียเลยหัวง่ามนะว่าเราต้องการ10นะเราไปเรามาคือตัดผิดมันเหลือ8เหลือ9เซนอย่างเงี้ยไม่ใช้ไม่ได้กับเราอะไรเงี้ยซึ่งถามว่ามีพลาดไหมผมมีพลาดไปตัวหนึ่งนะครับตัดซะดีเลยเราเพลิน ลืมไปตรงนี้หายไปเซนหนึ่งข้างละครึ่งเซนก็เหลือ9เซนเอ๊ะเหลือ9เซนครึ่งเหลือ9เซนครึ่ง นะฮะคาแดดก็เลยขอไป นะครับทำเสร็จแล้วแหละเราก็ยิงก็โอเคแต่ว่ามัน9เซนครึ่งเราต้องการ10พอ9เซนครึ่งเราก็ขยับขึ้นนิดหนึ่งนะ แล้วก็ขอไป ก็สวยงามครับแข็งแรงด้วย ลองทำดูนะ เดี๋ยว ก็คงจะหา ดีไซน์แบบอื่นๆลองทำอีกสักเหลืออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะหมดละ อีก น่าจะได้อีกสัก2ตัวน่าจะอีก2ตัวนะครับลองดูนะครับ ใครมีสงสัยก็ลอง ทักข้อความสอบถามได้หรือ ใครยัง ติดขัดเรื่อง ของวิธีการยิงอะไรต่างๆก็ไปดูที่ EP ผมนะฮะแต่อันนี้ผมไม่ได้ลงไปใน EP นะ ผมไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่อง EP ผมแค่มาให้ดูว่า ง่ามโหลดกระสุนนะมันก็มีจุดเด่นของมันนะ มีข้อดีของมันแล้วมันก็เป็นอะไรที่แปลกดี นะครับในต่างประเทศถามว่ามีไหมก็มีที่ว่าใช้เครื่องมือทำเป็นลูกร้อยตามแบบเป็นง่ามรู้สึกเป็นง่ามไม้นะเลื้อยมาเงี้ยแต่มันจุลูกน้อยๆผมชอบให้มันอยู่เงี้ยแล้วมันต้องเห็นเลย นะให้ไม่ต้องเห็นเลยมันอยู่ในเนี้ย เห็นไม่มีใครรู้เลยว่าลูกอยู่ตรงไหน จริงๆอ่ะผมจะมีช่องเปิดปิดด้วยแต่มานั่งคิดที่อย่าเลยวะ แค่นี้ก็โอเคละกะจะมีช่องเปิดปิดแล้วช่องใส่ลูกก็ไม่ได้ใส่ตรงนี้คือกรอกลูกแบบเร็วๆนะเปิดช่องแล้วกรอกพรวดลงไปเลยแต่นี้มันไม่ได้รีบขนาดนั้นนะก็เลยไม่ได้จำเป็น นะครับโอเคงั้นก็วันนี้ขอขอบคุณนะครับที่รับชม ใครมีอะไรสงสัยก็โพสต์ข้อความเข้ามาอยากให้ผมลองทำงานสไหนลองถ้ามีรูปสวยๆนะ ลองส่งมาแต่ผมพิจารณาแล้วถ้าอยากทำผมทำเลยครับขอบคุณมากครับครับ สวัสดีทุกคนครับ